สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กผมนายบวรพลสุขผลเลขที่หนึ่งครับมห้าทับสาม
ผมนายจักรวงศ์พันนิ่มครับห้าทับสามในที่เจ็ดครับ
ผมนายสุภกิจจันเพชรห้าทับสามเลขที่หกครับ
ผมนายปวิธานพลห้าทับสามเลขที่เก้าครับ
ผมนายพนมรัตน์วงศ์สรสิทธิ์ห้าทับสามเลขที่สี่ครับ
ก็ครับสิ่งที่ต้องมีนะครับก็คือโพแทสเซียมไอโอไดด์นะครับ แล้วก็ฟีนอฟทาลีนนะครับ
อันดับต่อไปครับคือแบตเตอรี่ 9 โวลต์ครับ แล้วก็สายไฟครับดำแดงครับ แล้วก็จานนาฬิกาครับ แล้วก็กระดาษขาวขนาด 10คูณ10 เซนครับ แล้วก็ต่อไปคือตัวหยดสาร แล้วก็เป็นสารครับเบเกอร์ที่ใส่สารไปแล้วครับ แล้วก็เข็มหมุด 2 อันครับ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือคนทำนะ
ครับอันดับต่อไปคือการเอาถาดนาฬิกาครับวางบนกระดาษสีขาวที่เราตัดเตรียมไว้ครับ แล้วก็หยอดสารละลาย
โพแทสเซียมไอโอไดด์
โพแทสเซียมไอโอไดด์
โพแทสเซียมไดออไรด์ขนาด
ยี่สิบหยด
20 หยด อันนี้คือ
ปริมาณยี่สิบหยด
1 ขนาดประมาณ 1.0 โมลต่อลิตรโอเค
โมลต่อลิตร
20 หยดนะครับ เราใช้ตัวนี้บีบสารขึ้นมานะครับ แล้วก็หยด 1
สองสามสี่ห้า
ห้า
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเสร็จแล้ว
ครับลำดับต่อไป เราจะ
เอาเข็ม
หยดฟีมอร์ฟีมอร์ทาลีนครับ
ฟีนอฟทาลีนฟีนอฟทาลีนฟีนอฟทาลีน
เออฟีฟีนอลทาลีนขอโทษพูดพูดไทยไม่ชัดจำนวนสามหยด
ลงในโพแทสเซียมไอโอไดด์
ที่เราได้หยดลงไปโอเคครับสามหยดนี้ อ่ะ มือสั่นหนึ่ง
One two three
โอเค
เร่
แล้วก็
Well done
ไม่ต้องคนนะครับ เราเราไม่ต้องคน ต่อไปเราจะต่อสายไฟนะครับ ด้วยการที่สายไฟคือสีแดงต่อกับขั้วบวก สีดำต่อกับ
ขั้วลบครับ
นี่
แล้วก็ไปต่อกับพี่
แล้วเราก็ต่อ
อย่าอย่ากูว่ากูช็อตกูว่ามันช็อตกูเชื่อกูปะ
ไม่ช็อตไม่ช็อตไม่ช็อต
แน่ใจนะเพื่อน
ไม่ช็อตเพื่อน
อันไหนวะ
อย่าตกใจดิเพื่อน
อย่าอย่าทุกคน อย่าตื่นตระหนกทุกอย่างอยู่ในการควบคุมนะทำไมรู้สึกว่าเข็มหมุดมันร้อนๆวะ
ขออนุญาตเคลียร์สาร
อ่ะครับ
ไม่ไม่พัด
นี่เหรอ จริงสุดเลยสุดเลยสุดเลย
สุดเลย
สุดเลยเหรอ่ะ สุดปอดนะ
อ่า เราจะต่อสีแดงครับขั้วกับ เอ้ย เข้ากับขั้วบวกปึ๊บ อย่างนี้นะครับ แล้วก็เราจะนำสองตัวนี้นะครับ มาไว้ตรงนี้
จุ่ม จุ่มลงไป
จุ่ม
อุ้ยอุ้ย
มันจะเกิดปฏิกิริยานะครับขั้วที่เป็นลบจะเกิดสีม่วงออกมา แล้วก็ขั้วที่เป็นบวกจะเกิดสีเหลืองอ่ะ อีกทีหนึ่ง
ขั้วไหนแคโทดขั้วไหนแอโนดครับเฮีย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
หนึ่งอ่าก็สรุปการจบการทดลองในครั้งนี้นะครับ ก็สรุปก็คือขั้วลบที่เป็นสายสีดำคือแคโทดนะครับ จะเกิดปฏิกิริยาที่เป็นสีม่วง แล้วก็ทางสายสีแดงคือแอโนดนะครับ จะเกิดปฏิกิริยาที่เป็นสีเหลือง ก็สำหรับการทดลองครั้งนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ เราจะมาแนะนำตำแหน่งงานนะครับ ว่าใครทำอะไรบ้าง อันนี้ตากล้องตากล้อง อันนี้ตาต่อ อันนี้ผู้ทดลอง อันนี้ อันนี้ อันนี้ผู้ช่วย อันนี้ทำอะไรนะ
ทำอะไรอ่ะ
อันนี้ อันนี้กราฟิกช่วยกับคนตัดต่อ